วันนี้วันที่ 6 เสาร์ที่ 6 เดือนมิถุนายน ปี 63 วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปชาร์จพลังงาน ที่วัดถ้ำเมืองนะ กระแสเดิมๆ ที่เราเคยสวด ได้สติ ได้สมาธิ ได้ปัญญา ได้การประพฤติปฏิบัติภาวนาที่นั่น ก็ได้ไปกราบหลวงตาม้า ท่านก็ให้ประคำลูกศิษย์ที่ไปสองคน โชคดีไปครั้งแรก ก็ได้ประคำมาคนละเส้นกับมือหลวงตาเองเลย โชคดีมากๆ วันนี้ก็หลวงตาไปถึงท่านก็ได้จารพระ จารอยู่ด้านหลังคนที่เคยได้จากมือหลวงตา ส่วนมากท่านจะจารด้วยมือท่านเอง จารพระผง ไว้แจกเลี่ยมแจก หลวงตาท่านพยายามแจก แจกไม่ได้ใช้ให้ ไม่ได้ไว้ให้จำหน่ายอย่างเดียว ท่านจะทำไว้แจกกับศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีศรัทธา ปสาทะความเลื่อมใสนี่กล้า อย่างน้อยแจกได้ 100 องค์ 100 คน 100 องค์ แต่คนมีคนใดคนหนึ่งได้สวดมนต์คนสองคนก็ถือว่าคุ้มแล้ว หลวงตาว่า เราไม่ได้ทำเป็นพาณิชย์ เราทำเป็นการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ แต่บางคนไม่รู้จักคุณค่า ไม่รู้จักของดี บางคนก็ไม่เอาไปใช้ เอาไปเก็บ ไปไว้ในสิ่งที่ต่างๆ ก็มี ไม่เห็นคุณค่าของพระที่กว่าจะทำได้ กว่าจะได้หล่อได้หลอมมาเป็นองค์พระนี่ยาก พระแต่ละองค์เนี่ยที่หลวงตาอธิษฐานจิต จารมันไม่รู้กี่ล้าน นับไม่ได้นะ หลวงตาจารพระนี่ หลายสิบล้านองค์ เป็นร้อยล้านพันล้านองค์ ที่ท่านได้จารพระแล้วก็แจกไว้เลี่ยมไว้ ให้เขาไปสวดมนต์แผ่เมตตาบูชา บางคนก็เอาปัจจัยถวาย บางคนไม่ถวายก็ได้มาเลยก็มี อย่างน้อยเขาได้สวดมนต์กำพระมาภาวนา มันก็เป็นบุญกุศล ที่ท่านได้มีความเมตตา มีความกรุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขา อุเบกขา พรหมวิหารสี่ท่านจะมี พุทธพรหมปัญโญเนี่ย มีปัญญาอย่างพรหม มีปัญญาอย่างพรหม ถ้ามีปัญญาอย่างพรหมแล้วก็เข้าสู่ใกล้พระนิพพานแล้ว ถ้าใกล้พระนิพพานก็ทำให้จิตเราเบา จิตเรานิ่ง จิตเราสบาย ไม่ติดราคะ โทสะ โมหะ ไม่ติดในสิ่งพวกนี้ เราก็จะเพลิน เพลินในการสวดมนต์ เพลินในตั้งกองบุญ เพลินในการเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา หลวงตาท่านรักทุกคน รักทุกคนทั้งหมด รักทุกคน ไว้ใจบางคน ท่านรักทุกคน ไม่มีใครเลยที่ท่านไม่รัก ไม่ว่าคนดีคนไม่ดี ท่านรักทุกคน รักทุกคน ไว้ใจบางคน ไม่เกลียดชังใครสักคน ท่านไม่เกลียดชังหรือว่าไม่โทษไม่โกรธใครสักคน ไม่เกลียดชังใครสักคน ท่านเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์ ท่านยังให้อภัยต่อทุกคนที่ทำดีทำไม่ดีกับท่าน หรือว่าคนที่ประมาทล่วงเกินท่าน ท่านก็ให้อภัย เพราะท่านเป็นกระแสแห่งพุทธะ ท่านต้องจิตใจกว้างขวาง จิตใจหนักแน่น ถ้าไม่จิตใจหนักแน่น จิตใจกว้างขวาง มันก็เป็นพุทธะไม่ได้ มันจะติดในโลกธรรมไม่ได้ โลกกับธรรมมันก็ต้องไปคู่กัน ตราบใดท่านยังไม่เข้าถึงเป็นพุทธเจ้าอยู่ ท่านก็มีโลกธรรม มีคนชอบคนชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครบ่นใครเบื่อทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ร่มเย็นในศีลในธรรมในกรรมฐาน ร่มเย็นในบุญในกุศลในการภาวนา ในการสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาบุญนั้น ถ้าเรามีความมีบุญในจิตใจ มีความเมตตากรุณา มีความมุทิตา มีอุเบกขา มันก็เป็นใกล้พรหม ปัญญาอย่างพรหม พรหมต้องมีปัญญา ไม่ใช่อยู่ติดแต่ฌาน สมาธิ สมาบัติ ติดในองค์ฌานนั้น อรูปพรหม มันก็ไปไหนไม่ได้ พรหมลูกฟักท่านก็ไม่ไป พระโพธิสัตว์ก็ไม่ไป พรหมลูกฟักไม่ไป พรหมเป็นสุทธาวาส เป็นที่ของพระอนาคามีอยู่ แต่ท่านเกิดมาเป็นชั้นพรหมทุกชั้น เรียนรู้ เรียนรู้โลก เรียนรู้กามโลก รูปโลก อรูปโลก ถ้าเราไม่เรียนรู้ท่านก็จะไม่สั่งสอนใครไม่ได้ ฉะนั้นการประพฤติการปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ท่านจึงมีเมตตาหาที่สุดหาประมาณไม่ได้ ความเมตตาของท่านนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ท่านก็รักทุกคน ไว้ใจบางคน ไม่เกลียดใครสักคน ไม่เกลียดชังใคร ใครจะดีใครจะชั่ว ก็ไม่เกลียดไม่ชัง วางใจเป็นกลาง อุเบกขา อุเบกขาธรรม บางทีคนที่ไม่ดีท่านก็ยังเมตตาช่วยเหลือให้เขากลับใจได้ ให้เขากลับใจหรือกลับตัวได้ เป็นคนดี ยังไม่สายเกินไป แต่ถ้ากลับใจไม่ได้ก็ เขาก็ต้องไปตามกรรมที่เขาได้ทำ ได้ทำ น้ำกับน้ำมันก็แยกไป น้ำก็ไปส่วนน้ำ น้ำมันก็ไปส่วนน้ำมัน คนเราเกิดมาเพื่อจะสร้างสั่งสมบุญบารมี ไม่ใช่เกิดมาเพื่อยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ยึดมั่นใน ทรัพย์สมบัติสิ่งของภายนอกต่างๆ วัดวาศาสนา ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นคนที่หลงผิดนะ ถ้ายึดมั่นในความดีในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาทุกวัน สะสมทุกวัน เก็บแต้มทุกวันมันก็เต็ม อยู่ที่ก้าวแรกเนี่ย ก้าวแรกที่เราจะได้เดินทาง เดินทางเข้าสู่ความเมตตา เดินทางมุทิตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา พรหม มีปัญญาอย่างพรหม เพราะครูบาอาจารย์ทุกที่ท่านว่าเป็นกระแสเดียวกันนะ กระแสเดียวกันคือกระแสแห่งการพ้นทุกข์ กระแสให้หมดจากกิเลสราคะ โทสะโมหะนะ หมดจากกิเลสตัณหา กระแสเดียวกัน กระแสแห่งการพ้นทุกข์ ไม่ว่าท่านไหนหรือว่ารูปไหน องค์ไหนจะปฏิบัติ สายพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิก็ภูมิเดียวกันนะ ทูลภูมิพ้นทุกข์ พ้นจากทุกข์ จากโรค จากภัย จากการเวียนว่ายตายเกิดนะ จะมีสั้นจะยาว จะอะไรก็แล้วแต่แต่ละคน แต่ถ้าคนที่ปรารถนาเป็นสาวกภูมิก็พยายามเข้าพรหมวิหารสี่ให้ได้ จะไปตำหนิติเตียนคนอื่น จะไปว่าคนอื่นก็ไม่ได้ ถ้าไปติเตียนผู้อื่น หรือว่าไปประมาทผู้อื่นก็ทำให้ภาวนาไม่ไป หรือว่าเข้าสู่เป้าหมายไม่ได้ คนดีเขาไม่ตีใคร หลวงปู่ดู่ท่านก็พูด ไม่ตีไม่ว่าให้ใคร ไม่เสียดสีใคร ไม่กระทบกระทั่งใคร เหมือนลูกศิษย์หลวงปู่ดู่ ท่านไปศึกษาไปฟังเทศน์หลวงตามหาบัว เวลาลูกศิษย์ท่านกลับมาแล้ว กลับมาที่วัดแล้วก็ หลวงปู่ก็ขอโมทนาด้วย เราไม่มีโอกาสไปก็โมทนากับลูกศิษย์ ที่เขาได้ไปเข้าสู่ใกล้พระอรหันต์พระอริยเจ้า โมทนาบุญก็ได้ครึ่งหนึ่ง ท่านก็โมทนาบุญก็ได้ครึ่งหนึ่ง ได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำ การโมทนาแผ่เมตตาไม่หวงลูกศิษย์ ไม่รักลูกศิษย์ ไม่ตระหนี่ลูกศิษย์เนี่ย ท่านเป็นสายโพธิสัตว์ ใครจะไปทางไหน จะไปทางรักก็ดี ทางไม่ดีก็ดี แล้วแต่คนจะไป คนศรัทธามันศรัทธาห้ามกันไม่ได้ แต่ถ้าไม่มันติดเหนียว ตระหนี่ถี่เหนียวในศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัท บางครั้งบางที เขาก็เอารูปหลวงตามหาบัว มาให้ดูว่าพระองค์นี้เป็นอรหันต์ เขาว่าเป็นไหมหลวงปู่ โอ้ ข้ารู้ตั้งนานแล้ว ท่านว่า ท่านรู้ว่าหลวงตามหาบัว หลวงปู่มั่นท่านหมดกิเลส เป็นเข้าสู่อรหันต์นี้ ท่านรู้ตั้งนาน นาน นานกว่าก่อนเรา ก่อนพวกเรา ท่านรู้ว่าเป็นพระอรหันต์ เนี่ยนะ ท่านก็ถึงรู้ ผู้อยู่สูงย่อมรู้ที่สูง พระย่อมรู้พระ พระอริยเจ้าย่อมรู้พระอริยเจ้า ปุถุชนรู้ปุถุชน คนรู้สู่คน มนุษย์รู้สู่รู้มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานรู้สัตว์เดรัจฉาน แต่พุทธเจ้าพุทธภูมิรู้หมด ทุกภพ ทุกภูมิ ทุกอาการของสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดในกามภพ รูปภพรู้หมด ว่าเป็นยังมายังไง ความหลงเป็นยังไง ความโกรธเป็นยังไง ความโลภเป็นยังไง ความรักเป็นยังไง ท่านรู้ ท่านเลยแยกแยะออก รัก โลภ โกรธ หลง แยกแยะ รักพอประมาณ ไม่ต้องรักมากเกินไป ไม่ต้องหวังเกินประมาณ หวังพอดีพอดี หวังให้เราเข้าสู่มรรคผลนิพพาน รักษาตัวเอง รักษาจิตใจ รักษาบารมีตัวเองให้เต็ม ถ้าบารมีเราเต็ม เราก็มีกำลังศรัทธา มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เราไปเจอครูบาอาจารย์ ไปเสพคุ้นอารมณ์เดิมๆ หรือว่ามันจะมีกระแสพลังงานอย่างหนึ่ง ที่จะเข้ามาให้เราเกิดปิติความชุ่มใจ น้ำตาก็จะไหล กราบครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาต่อเรา มันเป็นกระแสจิตเดียวกัน กระแสธาตุเดียวกัน มันมีปิติ มีอะไรหาประมาณไม่ได้ มันเอาเงินเอาทองแลกซื้อไม่ได้ แลกซื้อไม่ได้ เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อกันหาก็ตาม ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา ท่านเห็นหน้าแวบเดียวท่านเมตตา ส่งดวงจิตมา ท่านว่าเจริญในธรรม โอ้ มีความสุข มีความปิติ มีความยินดี ยินดีในคำพูดของครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เรารู้ว่าความรักของพ่อแม่เป็นยังไง ถ้าคนไม่เคยเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาอาจจะไม่รู้ แต่พระอาจารย์ก็ไม่เคยเป็นพ่อของคน แม่ของคน แต่ก็รู้อยู่อารมณ์ ความรัก ความผูกพัน ความเชื่อมั่นว่าทำดีดี ทำชั่วชั่ว นั่นนะ เรามีพ่อแม่ มีครูบาอาจารย์ มีผู้ที่เราเคารพคารวะอย่างสูงสุด เราก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ความเจริญใจ ได้เห็นรูป ได้ฟังเสียง ได้อยู่ใกล้ก็มีความสุข มีความปิติ ความยินดี ยินดีใน สิ่งที่เราได้ไปพบเหมือนฝัน บางทีบางครั้งเราก็ฝัน อาจจะฝันไม่อยากตื่น ฝันไปกราบครูบาอาจารย์ ไปอุปัฏฐากครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ให้สิ่งนั้นนั้นสิ่งนี้แก่เรา มันมีความเพลิน มีความไม่อยากตื่น นั่นแหละ คนเรา ถ้ามีความปีติความยินดีเบิกบานในธรรมแล้วมันก็สบาย แม้แต่ฝันก็สบาย ฝันก็เป็นบุญ ฝันเป็นบุญ เป็นกุศล เป็นคุณงามความดี เป็นบารมีที่เราต้องเพียรต้องสร้างขึ้น เพราะกระแสจิตมันบอกใครมันไม่ได้ นอกจากปัจจตังรู้เฉพาะตน ถ้ารู้เฉพาะตนนั้นเราจะรู้ว่าครูบาอาจารย์ พระพุทธเจ้าเมตตาขนาดไหน พระอริยเจ้าเมตตาขนาดไหน พระปัจเจกเมตตาขนาดไหน พระครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าเมตตาขนาดไหน เราสัมผัสได้ว่าท่านมีความเมตตา แต่คนที่ไม่มีความเมตตาคือว่าคนที่อัตตาตัวตน ยึดติดในครูบาอาจารย์ ยึดติดในสิ่งของ ห้ามกีดกันไม่ให้เข้าไปหาอะไรต่างๆ พวกนี้เป็นยึดครูบาอาจารย์ ทำให้ครูบาอาจารย์ลำบากใจ แต่หลวงตาท่านไม่ ใครจะเข้าไปกราบ ถ้ามีเวลาเหมาะควร ไม่ใช่เวลาสวดมนต์ ท่านก็ให้กราบ ให้ไหว้ ให้เข้าหาง่ายๆ ไม่มีการ์ด ไม่มีอะไร สบายๆ ทำตัวให้สบาย หลวงตาว่า ทำใจให้สนุก สนุกในการสวดมนต์ ในการทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราทำหน้าที่ของตนเองให้ดีพร้อมแล้วไม่ต้องกลัว ทำดีไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวอย่าทำ ถ้าทำไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวอย่าทำ ไม่ต้องทำ ถ้าเราทำคุณงามความดี ทำเพื่อจะบันทึกเข้าสู่จิตใจเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่ดี และกระแสบุญกุศล กระแสแห่งโพธิญาณ แห่งโพธิสัตว์ แห่งกระแสแห่งพระปัจเจก กระแสแห่งพระอริยเจ้าเนี่ย เป็นกระแสที่บริสุทธิ์ ไม่แฝงด้วยราคะ โทสะ โมหะ ไม่มีรักมากเกินไป โลภมากเกินไป โกรธมากเกินไป หลงมากเกินไป มีสติคอยประคับประคอง ประคับประคองเนี่ย ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ไม่ประคับประคอง ให้มีสติคอยคุ้มกันเบรกไว้ ไม่ให้มันฟุ้งไป ไม่ให้มีเต็มที่เต็มใจ ถ้าฟุ้งเต็มที่เต็มใจมันก็ตกนรก หมกไหม้ มันก็ลำบาก ท่านจะมีสติดี มีสมาธิ มีปัญญา มีไตรสรณคมน์ที่ตั้งมั่น ตั้งมั่นที่ดี ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนต่อสิ่งภายนอก สิ่งยั่วยุต่างๆ ท่านแทบจะไม่มีเวลา บางที จารจนนิ้วปวดไปหมดนะ ท่านจารนิ้ว แต่ถ้าท่านหน้าท่านผ่องใส หน้าท่านอิ่มเอิบ หน้าท่านเบิกบาน ด้วยบุญกุศล ด้วยความเมตตา ผิวพรรณมือท่านก็นิ่ม หลวงตามือนิ่มมาก พระอาจารย์เคยจีบไปนวดตอนที่ท่านป่วยเป็นโรค เป็นไข้นอนอยู่โรงพยาบาลเชียงดาว ไปเจ็บมือทาจับเท้าท่านนิ่มมาก นิ่มนวล เป็นนิ่มนวลมาก นวดขานวดอะไรท่าน นวดมือท่าน ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาสูง มีกรุณาสูง มุทิตาสูง อุเบกขานี่ก็มีครบพรหมวิหารสี่ ฉะนั้นสายไหนก็สายพ้นทุกข์เหมือนกันนะ สายเดียวคือสายพ้นทุกข์ ไม่ว่าพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ ภูมิที่เราตั้งมั่นพยายามทำ ถ้าเราไม่พยายามทำ พยายามศรัทธา ให้ตั้งมั่น เราก็จะเป็นผู้ห่างไกลครูบาอาจารย์ ห่างไกลจากศาสนา ห่างไกลจากศีลสมาธิปัญญา ถ้าเราอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ใกล้นะ เพราะเราเห็นภาพเห็นอะไรท่านประจำ เห็นภาพเหมือนฝันไป เหมือนไปอยู่กับท่าน เหมือนร่างกายเราแวบไปนั่นแวบไปนี่ เหมือนฝัน แต่ไม่ใช่ฝันไปจริง แป๊บเดียว 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง แป๊บเดียว มันก็กลับมาที่เดิม ที่เราเคยอยู่ อีกหน่อยอาจจะไปนอนคืนสองคืน สามสี่คืน ไม่ถึงอาทิตย์ก็กลับมา แล้วแต่เหตุปัจจัยของนี้มันยังไม่รู้อนาคตข้างหน้า แต่เราหมู่พวกก็มีกันอยู่กันสองรูปก็ยังดี ดูแลสถานที่ ดูแลเสนาสนะ ดูแลน้ำฝน ไฟฟ้ามีใช้ อีกหน่อยไฟฟ้าไม่มีใช้ค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังมีใช้ เหมือนชีวิตเรายังมีเหลืออยู่ เราพยายามสร้าง สร้างคุณงามความดีไว้ พระอาจารย์อยู่ข้างบนหลุบเหลานี่ก็เหมือนที่อยู่แบบพอเพียง หลวงตาว่า อยู่แบบพอเพียง อยู่แบบพอตัว พออยู่ได้ พอขวนขวายได้ ใครมาอยู่ก็สบาย คนมาอยู่ข้างหลังก็สบาย ขวนขวายไว้ให้หมดแล้ว น้ำก็ตุนไว้ที่แท็งก์น้ำ ไฟก็ตุนไว้ที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันก็จะหมดวันไหนวันไหนก็ไม่รู้ แต่มันก็หมดวันหนึ่ง มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ มันก็ตาดับไป มันก็หมดได้ เพราะแบตเตอรี่มันก็มีอายุของมัน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน มีอายุการจะหมดวันไหนไม่รู้ หมดวันไหนก็อยู่ที่บุญกุศลบุญบารมีที่เราได้ทำ ถ้ารู้วันหมด วันหมด หรือว่ารู้จักสิ่งที่หมด เราก็ไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทในการเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ เพลิดเพลินในกิน การเสพ การค้นกันต่างๆ ไม่เพลิดเพลินต่างๆ ถ้าเพลิดเพลินมากก็ทุกข์มาก ถ้าเพลิดเพลินน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่เพลิดเพลินนี้ไม่ค่อยทุกข์ แต่ทุกข์และทุกข์เพราะสังขารร่างกาย แต่ไม่ทุกข์ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ จะเพลินในการสวดมนต์ จะเพลินในการใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า อย่างมีประโยชน์ เป็นแก่น เป็นสาร เป็นธนสาร รู้จักแยกแยะ รู้จักแยกแยะสิ่งถูก สิ่งไม่ถูก ปฏิภาณ มีปฏิภาณ ปฏิภาณ การแยกแยะกัน ตัวภาณนี่ก็ตัวปัญญาตัวเดียวกัน ปฏิภาณ ธนสารคือว่าเป็นแก่นสาร แก่นสารของเราคือจิต กรรม กรรม กรรมฐาน คือว่ากรรมคือการกระทำ ฐานคือจิตนะ กรรมฐาน หลวงตาว่ากรรมคือการกระทำ กระทำทั้งดีทั้งไม่ดีนะ กรรมฐานคือจิต พยายามเอากรรมฝ่ายดีเข้ามากๆ เข้าสู่จิตสู่ใจ สู่การประพฤติปฏิบัติในการภาวนา การสวดมนต์ การแผ่เมตตา อนุโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย บางคนว่า ไม่อ่อนน้อมไม่ได้นะ ก็คนเรามีกิเลสต้องตัณหา มันก็ต้องอ่อนน้อม ถ้าคุณหมดกิเลสแล้วมันก็เป็นที่พึ่งตัวเองได้แล้ว กราบตัวเองได้แล้ว หนีจากความเป็นตัวกูของกูได้ เป็นคนกราบตัวเองได้ สบายแล้ว นั่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แห่งการหมดกิเลส หมดราคะ หมดโทสะ สามารถกราบตัวเอง แต่ทุกวันนี้เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าเรายังกราบตัวเองไม่ได้ เมื่อใดเรากราบตัวเองไม่ได้ ก็ต้องอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย อ่อนน้อมต่อผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์คือว่าพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระปัจเจก พระอริยเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย อ่อนน้อมต่อท่าน เราจะได้ถูกกระแสเดียวกัน กระแสแห่งธาตุรู้ ธาตุตื่น ธาตุเบิกบาน มีสามธาตุ สี่ธาตุ ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ธาตุแห่งการเรียนรู้เรื่องจิต เรื่องวิญญาณ ถ้าเราไม่รู้จักจิตวิญญาณ มันก็ห่างไกลศาสนา มีแต่เรื่องกลัว กลัวผี กลัวนั้น กลัวนี้ไปเรื่อย ทั้งที่ตัวเองก็จะกลายเป็นผีเหมือนกัน ผีรุ่นน้อง แต่คนตายไปก่อนก็ผีรุ่นพี่ มันก็เป็นงั้น คนเราจะไปกลัว ถ้ากลัวตัวเองมันอยู่ที่ไหนก็กลัวไปหมดอะ อยู่คนเดียวก็กลัว อยู่ในป่าช้าก็กลัว ไม่ได้อยู่ในป่าช้าก็กลัว มันจะไปกลัวหนีไปไหน หนีตัวเองไม่ได้ หนีความจริงไม่ได้ คนทุกวันนี้กลัว กลัวความมืด กลัวความตาย กลัวความเจ็บ กลัวความมืด กลัวความตาย กลัวความเจ็บ กลัวความพลัดพราก แต่มันต้องเจออยู่แล้ว มืดมันก็ต้องมีสว่าง ถ้าไม่มีสว่างก็ไม่ได้ ต้องให้มีสว่าง มองให้ไกล ไม่ใช่มีมืดอย่างเดียว มีกลางคืนก็ต้องมีกลางวัน มีกลางวันก็ต้องมีกลางคืน มันสลับกันไป มันก็กลืนกินชีวิตคนเราทั้งหลายไปตามเหตุตามปัจจัย ตามวันเวลาที่หมุนเวียนผ่านไป ตะวันอาทิตย์ขึ้นมันก็พร้อมตก ตกมาพร้อมขึ้นใหม่ แต่เราไม่รู้ชีวิตเราจะหมดเมื่อไหร่ เหมือนแบตเตอรี่ ถึงกาลเวลามันก็ต้องทิ้ง ต้องจากไป ต้องหมดไป เหมือนโทรศัพท์เรา อินเทอร์เน็ต โน้ตบุ๊กเรา อินเทอร์เน็ต อะไรต่างๆ ที่อยู่ในโลกนี้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไป หรือว่ามันต้อง เราก็ไม่ได้เสพ หรือว่าเขาไม่หมด เราก็ต้องตาย ถ้าเราตายไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ก็ทิ้งไว้อยู่ในยูทูบ ในเฟซบุ๊ก ในไลน์ ในอะไร อยู่ในสิ่งต่างๆ พวกนี้ แต่ความตายในร่างกายตายทุกคน สิ่งที่ไม่ตายคุณงามความดีนะ หรือบาปกรรมมัน กรรมฐานคือการกระทำ ฐานคือจิต จิตใจที่เราพยายามบันทึกทุกวัน สร้างสมบุญบารมีทุกวัน ถ้าเราไม่สร้างสม สั่งสมบุญบารมีมันก็จะประมาท จะเพลิดเพลินในโลกในวัฏสงสาร อยู่ไปก็อย่างนั้น อยู่ไปก็ไม่ได้อะไร อยู่ไปก็โรครับประทาน โรคโควิดมั่ง โรคมะเร็งมั่ง ความดันมั่ง เบาหวานมั่ง โรคประจำ โรคจรก็อีกหน่อยก็เป็นโรคจรหมด โรคประจำแล้วก็โรคจรก็มีหลายโรค แต่โรคที่เราต้องเรียนรู้คือโรคราคะ โทสะ โมหะ กิเลสตัณหาในใจนะ โรคตัวนี้เราพยายามแก้สะสางหรือว่าให้เบาบาง ให้มันน้อยลงหรือว่าให้มันหมดไป มันก็จะดี เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องการอะไร เป้าหมายเราจะไปทางไหน ไปทางพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิ สาวกภูมิ ต้องไปภูมิที่เราตั้งใจหรือว่าปรารถนาไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบัน อนาคตที่เราจะปรารถนาไป เราต้องจะให้มันได้เร็วทันใจตอนปัจจุบันนี้ ทีนี้ว่าทุกจะได้รู้ช่องทางเราเลย ไปจะไปไหนไปไหนไม่รู้หรอก เพราะอะไร จอกแหนมันยังเต็มอยู่ เต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ราคะ โทสะ โมหะนี่ แต่ถ้าเราแหวกน้ำไป หรือว่าเราพยายามเอาจอกเอาแหนออกหมด บอกเบาบางแล้วจะเห็นนะ น้ำมันจะใส มันจะสะท้อนเงาว่าเราเคยปรารถนาอะไรมา เราเคยสร้างอะไรมา เคยบำเพ็ญอะไรมา เราจะเห็น ตอนนี้เรายังไม่เห็น ไม่เห็นเงาเรา เงาเราในน้ำ ถ้าเราเห็นเงาเราก็จะเห็นว่าเราปรารถนาอะไรมา ฉะนั้นเราพยายามขวนขวายหาเงาตัวเอง หาตัวเอง หาตัวตนให้พบ คบตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้คุ้ม คุมตัวเองให้อยู่ ถ้าเราคุมตัวเองอยู่มันก็ไม่ต้องกลัว คุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้จริง จริงๆ เราปรารถนาอะไรมา รู้ตัวเองให้ถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริง ถูกธรรมด้วย ถ้าถูกสามสี่ถูกนี่ก็สบาย ฉะนั้นเราพยายามส่งบุญกุศลที่เราได้กระทำ ได้บำเพ็ญ ได้กระทำนี้ไปแผ่ไปให้บิดามารดา หมู่ญาติของเรา ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ทั้งหมดทั้งมวล ถ้าหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา ฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน ขอจงเป็นภาวะเดชะปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้พบมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ